สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาดูนะครับ เครื่องกรองน้ำระบบ Reverse Osmosis นะครับกำลังการผลิตนะครับ หกพัน ลิตรต่อวันนะครับ ตัวเครื่องผลิตจากสแตนเลสนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี pressure gauge นะครับ แล้วก็ flow meter นะครับ วัดน้ำทิ้ง แล้วก็ flow meter วัดน้ำดีนะครับ อันนี้จะเป็นชุดทั้งชุดเลยนะครับ จะพร้อมถังกรองเลยครับ จะมีถังกรองนะครับ ขนาด สิบคูณห้าสี่ นะครับจำนวน สาม ใบนะครับ กรองตะกอนความขุ่นของน้ำนะครับ กรองกลิ่นกรองสีแล้วก็กรองลดความกระด้างของน้ำนะครับ ภายในชุดตัวนี้ก็จะมีหัวปั๊มหนึ่งตัวนะครับ นี่คือปั๊มหนึ่งแรงม้านะครับหนึ่งตัว ก็จะมี booster pump นะครับ แล้วก็ไส้กรองละเอียดหนึ่งไส้นะครับ ตัวนี้กำลังการผลิต หกพัน ลิตรต่อวันนะครับ หน้าตู้นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะต่างๆนะครับ ของการทำงานนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ มีหลากหลายนะครับ แบบไม่มีเครื่องกรองก็มีนะครับ แบบมีชุดเครื่องกรองก็มีนะครับ ผลิตจากสแตนเลสสตีลนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ท่อนะครับ ท่อก็จะเป็นท่อพวกท่อ ยู พี วี ซี นะครับ ท่อดำนะครับ ท่อพวกนี้จะทนแรงดันได้มากนะครับพวกอุปกรณ์ท่อนะครับ จะไม่ใช้เป็นท่อ พี วี ซี นะครับ จะเป็นท่อชนิด ยู พี วี ซี นะครับ กระบอก housing ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ ขอบคุณมากนะครับ